ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อครับท่าน
เออ สมน้ำสมเนื้อกันดีเพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับ
โอ้ เขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ขมขื่นกับเจ้าสาวเฮ้ย เออ เออ ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว
อายเขาก่อนนะอาย ได้ทอง ถึงค่าสินสอด
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว
มั่น
เจาะจง Double A กระดาษ Double คุณภาพเพื่องานที่ราบรื่น